จินตนาการถึงอนาคตปี สองพันยี่สิบหก เมื่อประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนาอาวุธและระบบป้องกันประเทศ หนึ่งในอาวุธที่ถูกพูดถึงอย่างมาก และถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ก็คือ Delilah Missile ขีปนาวุธยุคใหม่ที่ได้รับการยกระดับศักยภาพเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ทางทหารและยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนมากขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Delilah เป็นขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายความแม่นยำสูงที่พัฒนาโดยอิสราเอล เดิมที่ถูกออกแบบมาให้เป็นอาวุธโจมตีแบบ standoff ซึ่งสามารถปล่อยจากระยะไกลโดยที่เครื่องบินพาหนะไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงภัย เป้าหมายของมันคือการทำลายสิ่งที่มีการป้องกันเข้มงวด เช่นระบบเรดาร์ฐานทัพอากาศหรือศูนย์บัญชาการที่อยู่ลึกภายในดินแดนศัตรู สำหรับประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก คือช่วงเวลาที่ Delilah กลายมาเป็นอาวุธที่มีการพูดถึงอย่างจริงจัง เนื่องจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับการแข่งขันทางอาวุธที่รุนแรงขึ้น ทั้งในด้านเรือดำน้ำเครื่องบินรบและขีปนาวุธพิสัยต่างๆประเทศไทยจึงไม่สามารถอยู่นิ่งได้ ต้องมีอาวุธที่สามารถป้องกันอธิปไตยและสร้างความเชื่อมั่นต่อกองทัพ Delilah Missile มีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้แตกต่างจากขีปนาวุธรุ่นอื่น มันสามารถบินโฉบวนอยู่บนท้องฟ้าเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมในการเข้าทำลายเป้าหมาย นี่เป็นจุดเด่นที่ทำให้มันถูกเรียกว่า Loitering Missile หรือขีปนาวุธวนรอ เพราะสามารถเฝ้าตรวจสอบเป้าหมายและเลือกโจมตีในช่วงเวลาที่ได้เปรียบที่สุด เมื่อเราพูดถึงระบบนำวิถี Delilah ใช้การนำทางด้วยระบบ จี พี เอส ผสมผสานกับระบบ ไอ เอ็น เอส ที่ทำให้การโจมตีมีความแม่นยำสูง อีกทั้งยังสามารถควบคุมผ่านลิงก์ข้อมูลแบบเรียลไทม์จากนักบินหรือผู้ควบคุมภาคพื้นดิน ทำให้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้แม้ในระหว่างปฏิบัติภารกิจ ซึ่งนี่คือความยืดหยุ่นที่หาได้ยากในอาวุธแบบอื่นๆ สำหรับระยะยิง Delilah สามารถทำการโจมตีเป้าหมายในรัศมีกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะที่เพียงพอในการโจมตีจากนอกเขตการป้องกันทางอากาศของศัตรู และที่สำคัญยังมีหัวรบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหัวรบเจาะเกราะทำลายสิ่งก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือหัวรบระเบิดแรงสูงเพื่อโจมตีพื้นที่กว้าง สิ่งเหล่านี้ทำให้ Delilah เหมาะกับการโจมตีทั้งเป้าหมายเชิงยุทธวิธีและเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ หลายฝ่ายเชื่อว่าหากประเทศไทยนำ Delilah เข้ามาใช้งานจริงจะเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศอย่างมหาศาล โดยเฉพาะเมื่อใช้งานร่วมกับเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก หรือกริเพนที่กองทัพอากาศไทยมีอยู่แล้วการติดตั้ง Delilah เข้ากับเครื่องบินรบเหล่านี้จะทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการโจมตีจากระยะไกลอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ว่าประเทศไทยอาจพิจารณาการจัดหา Delilah ในรูปแบบที่สามารถยิงจากภาคพื้นดินหรือจากเรือรบได้ ซึ่งจะทำให้ไทยมีความยืดหยุ่นด้านยุทธวิธีมากยิ่งขึ้น การมีขีปนาวุธแบบนี้จะช่วยสร้างอำนาจการยับยั้ง หรือ deterrent power ที่สำคัญเพราะการที่ประเทศใดรู้ว่าไทยมีอาวุธที่สามารถโจมตีแม่นยำและรวดเร็ว จะเป็นการลดโอกาสในการเกิดความขัดแย้งโดยตรง ในปี สองพันยี่สิบหก โลกกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างต่อเนื่อง การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจขยายเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และประเทศเล็กๆ อย่างไทยก็จำเป็นต้องมียุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาด ไม่ใช่เพียงแค่การพึ่งพาพันธมิตร แต่ต้องมีขีดความสามารถในตนเอง Delilah จึงอาจกลายเป็นส่วนสำคัญในแนวทางนี้ การเข้ามาของ Delilah ในประเทศไทยยังทำให้เกิดคำถามด้านการเมืองและการทูต ว่าประเทศไทยจะเลือกเข้าข้างใคร หรือจะรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจได้อย่างไร แต่สิ่งที่แน่นอนคือหากมีการนำเข้าหรือการผลิตภายในประเทศ มันจะสร้างการถกเถียงทั้งในสังคมและในระดับภูมิภาค เพราะเพื่อนบ้านของไทยย่อมจับตามอง หลายคนอาจสงสัยว่าขีปนาวุธแบบนี้มีความแตกต่างจากระบบที่ไทยมีอยู่แล้วอย่างไร คำตอบคือ Delilah มีความทันสมัยกว่าอาวุธโจมตีทางอากาศส่วนใหญ่ที่ไทยเคยใช้ ด้วยความสามารถในการควบคุมแบบเรียลไทม์และความแม่นยำสูงมันจึงไม่ใช่แค่การยิงใส่พิกัด แต่เป็นการยิงที่สามารถปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้ทุกวินาที ลองนึกภาพสถานการณ์สมมุติหากประเทศไทยต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทางทหารจากภายนอก การมี Delilah จะทำให้ไทยสามารถทำลายระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้ตั้งแต่ช่วงต้น ซึ่งจะเปิดทางให้การโจมตีในระยะต่อมาเป็นไปได้อย่างราบรื่น สิ่งนี้คือเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศถึงให้ความสนใจกับอาวุธประเภทนี้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การพัฒนาอาวุธเหล่านี้ย่อมตามมาด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาล ทั้งในด้านการจัดซื้อการบำรุงรักษาและการฝึกฝนกำลังพลจึงเป็นคำถามว่าประเทศไทยพร้อมแล้วหรือยังที่จะลงทุนกับระบบที่ทันสมัยเช่นนี้ อย่างไรก็ตามหากมองในแง่ยุทธศาสตร์ระยะยาว Delilah อาจคุ้มค่ามากว่าการซื้อระบบที่มีแต่การป้องกัน เพราะนี่คือการเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีตอบโต้ ปี สองพันยี่สิบหก กำลังจะเป็นปีแห่งความท้าทายและความเปลี่ยนแปลงสำหรับกองทัพไทย และ Delilah Missile ก็คือหนึ่งในสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการยกระดับกองทัพเข้าสู่มาตรฐานใหม่ โลกกำลังจับตาและประเทศไทยเองก็กำลังเดินสู่เส้นทางแห่งการเสริมสร้างพลังป้องปรามในระดับภูมิภาค Delilah ไม่ใช่เพียงขีปนาวุธแต่คือยุทธศาสตร์ใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ และในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจได้เห็นภาพขีปนาวุธ Delilah ที่ติดอยู่กับเครื่องบินรบไทยพร้อมจะปกป้องน่านฟ้าและอธิปไตยของชาติอย่างสมศักดิ์ศรี